ลูกชายผมย้ายมาเรียนต่อที่อเมริกาแม่ก็เลยต้องมาอยู่เป็นเพื่อน ผมก็เลยต้องมาเยี่ยมเป็นประจำ มาถึงก็ คนแก่จะทำอะไรได้บ้าง สิ่งที่ผมทำได้ก็คือทำสวนเพื่อให้มีอาหารกินจะได้ลดค่าใช้จ่าย ในขณะเดียวกันก็ช่วยเพื่อนบ้านช่วยคนอื่นทำสวนด้วย ก็มีหลายคนที่ทำสวนอยู่ในเมืองนี้ บางคนก็ ไม่มีประสบการณ์ไม่มีแรงงานพอ ก็ไปช่วยเหลือ ช่วยตัดหญ้าเอาหญ้ามาคุมแปลง ช่วยปลูกผักให้ หลายๆที่ก็ รู้สึกอิจฉาที่เขามี ปุ๋ยหมักมีอะไรเยอะแต่คนทำสวนน้อย ก็น่าเสียดาย แต่บ้านเรานี่มีคนอยากทำสวนเยอะแต่ปุ๋ยหมักจะหายากที่นี่ขี้วัวขี้ควาย ฟรี หาขี้วัวได้ฟรีขี้ม้า ขี้ไก่ก็หาได้ฟรีเช่นกัน การทำสวน ที่นี่ก็ค่อนข้างจะ สะดวกง่ายเพราะไม่ได้ทำเยอะ ทำน้อยๆ นี่คือสวนที่เริ่มมาได้แค่3 เดือน เราก็มีอาหารกินแล้วจริงๆแล้วเราเก็บได้ ภายใน2 เดือนเท่านั้นเองเราก็เริ่มมีผลผลิตแล้วเพราะว่าเวลาทำสวนที่นี่มันสั้นเขาก็จะเริ่ม เอาต้นกล้าที่โตพอสมควรแล้วมาปลูก ฉะนั้นปลูกแค่เดือนกว่าๆหรือ2 เดือนเนี่ย มันก็เริ่มได้กินผักต่างๆ มะเขือเทศก็เริ่มออกลูกผัก สลัดผักอะไรต่างๆก็เริ่มได้กิน ก็ทำให้มีอาหาร ช่วงว่างๆก็ตัดผม เพราะว่าเราไม่มีเงินมากพอที่จะไปร้านตัดผมตัดผมที่นี่ ครั้งหนึ่งก็ 30-40 ดอลลาร์ขึ้นไป แทนที่จะจ่ายเงิน เราก็ตัดกันเอง ผมไม่เคยเข้าร้านตัดผมมาเกือบ30 ปีแล้ว ไม่เคย ไปตัดในร้านเลยอันนี้ต้องใครอยู่ใกล้ก็ให้คนนั้นตัดแต่ว่า ผมก็จะมีเมียเป็นคนตัดให้เป็นประจำ นอกจากนั้น วันไหนว่างๆก็ไปช่วยลูกชายที่ไปรับจ้าง ทำสวน ทำความสะอาด สวนให้คนอื่น ก็เป็นงานที่ลูก หาเงินเพื่อช่วยเหลือตัวเองในการเรียนหนังสือ ปกติลูกชายก็ ทำงานอยู่ที่ร้านอาหาร อาทิตย์ละวันสองวันบ้างเพื่อมีค่าใช้จ่ายของตัวเอง วันไหนว่างก็ไปรับจ้างทำ สวน ทำนั่นทำนี่ให้คนอื่นแล้วแต่จะมีคนจ้างทำอะไร วันไหนเขาทำไม่ไหวเขาก็ชวนพ่อไปช่วย อันนี้ก็คือ เอาตอไม้ออกให้ชาวบ้าน เขาทำไม่ไหว ผมก็เลยต้องมาช่วย งัดตอไม้ออกให้ เพราะว่ามันเหนียวมาก อันนี้คือตอต้นไม้ที่ปลูกประดับและเจ้าของเขาอยากจะเอาออก นี่คือ ชีวิตที่นี่ก็ต้องทำงานแบบนี้ สำหรับคนแก่ๆอย่างผมทำอะไรมากไม่ได้ก็ไปช่วยลูกบ้างช่วยคนนั้นบ้างช่วยคนนี้บ้าง นอกนั้น ก็ ช่วยครอบครัวในการซ่อมแซมบ้าน ปรับปรุงฉาบบ้านใหม่ อันนี้ก็เป็นงานที่ ต้องทำ เพื่อ ลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวเราก็เลยทำกันเอง บ้านที่นี่เราทำกันเองเป็นส่วนมาก บางส่วนของบ้าน ถึงเวลาที่จะต้องซ่อมแซมทาสีใหม่ เพราะบ้านเหล่านี้ถูกสร้างมา10 กว่าปีแล้ว สีก็เริ่มเปลี่ยนบางส่วนก็มีร้าวจำเป็นต้องซ่อม ว่างๆบางครั้งก็ หา ไม้ ที่เขาทิ้ง อันนี้คือเศษขยะที่คนที่นี่ทิ้ง อันนี้คือไม้ที่สวยงามและดีมาก ก็เลยต้องเอามาถอนตะปูออก แล้วก็เก็บไว้ ใช้ทำบ้านทำอะไรต่อไปได้อีกเยอะแยะเลย เราสามารถสร้างบ้านถูกๆได้ โดยไม่ต้องจ่ายเงินมากเลยที่เนี่ย เพราะว่า คนทิ้งของเยอะมากของดีๆทั้งนั้นเลย ถ้ามีช่วงเวลาที่ว่าง เราก็ชวนกันไปเดินป่า การเดินป่าการขึ้นเขาเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเราเพลิดเพลินร่วมกันเป็นอย่างยิ่ง เราไม่ถนัดที่จะไปเที่ยวในเมืองไปช้อปปิ้ง เพราะว่า มันต้องใช้เงินเยอะ แต่เข้ามาในป่าเนี่ยใช้เงินไม่มาก แล้วก็ ทำให้เราได้เพลิดเพลินกับความสูงอากาศที่บริสุทธิ์และก็ความสวยงามของธรรมชาติ มันเป็นสิ่งที่ทำให้มีชีวิตชีวาเป็นอย่างยิ่ง ฉะนั้นเราจึง ชอบการเดินป่าเป็นชีวิตจิตใจ ขอให้มีเวลาว่างเราก็จะไป การได้ เห็นท้องฟ้ากว้างๆ มีลมเย็นๆพัดผ่าน มันคือสวรรค์ดีๆนี่เอง ฉะนั้น เราก็เลยต่างจากหลายๆ ครอบครัว เวลาเราไปเที่ยวที่ไหนเราก็จะเน้นการเที่ยวป่าเดินป่าเป็นหลัก มันทำให้ รู้สึก ดีสุขภาพดีแล้วก็สนุกด้วย ปกติครอบครัวเราก็จะชอบ เดินเขาหรือเรียกว่าไปไฮกิ้งนั่นเอง การเดินเขาแถวๆนี้เราก็โชคดีมาก เพราะว่ามันมีเส้นทางเดินที่เยอะมาก หลายๆที่ก็สวยงามอลังการมาก การ ไปเดินป่าเนี่ย แค่กินอะไรง่ายๆ มันก็อร่อยไปหมดเลย หลังจากเหนื่อยแล้ว มันจะ ทำให้กินได้เยอะ นอนหลับดี มีพลัง นอกจากเดินป่าแล้วเราก็ยังชอบลง เขื่อนลงอ่างเก็บน้ำหรือทะเลสาบ มี paddle board ที่ยืมจาก ครอบครัว ไป เล่นได้ทุกที่ได้ตลอดเวลา ฉะนั้นมันจึงเป็น ความเพลิดเพลินที่ ไม่ต้องหนักใจในเรื่องของการจ่ายเงิน มันง่ายสนุกเป็นอย่างยิ่งเลย เนื่องจากลูกชายตอนนี้ก็อยู่ชั้นม.ปลายใกล้จะจบแล้ว เขาก็อยู่ในทีมฟุตบอลของโรงเรียน ก็เลยต้องไปดูเขาแข่งทุกอาทิตย์เช่นกัน มันก็สนุกมาก ลูกชายก็ ชอบฟุตบอลมาก ทำให้เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาอยากมาเรียนต่อที่นี่ นอกจากลูกชายจะเล่นฟุตบอลแล้วเขายังวิ่งให้กับโรงเรียนด้วย อันนี้เป็นการแข่งขันในระดับรัฐเลย ก็เป็นการวิ่ง 4 คูณ 100 ก็เป็นสิ่งที่สนุกมากที่จะเห็น เด็กจำนวนมากมาแข่ง กัน แล้วก็ ทำให้เห็นว่ามันมีชีวิตชีวา เพราะว่าคนก็มาดูเยอะมาก โดยเฉพาะพ่อแม่หรือคนที่เป็นผู้ปกครองก็จะตามมาดูลูกหลานกันเป็นส่วนมาก การเล่นกีฬาดูเหมือนจะเป็นชีวิตจิตใจ ส่วนสำคัญของเขามากทีเดียว เพราะว่าเขาใช้เวลาในการฝึกเยอะมาก ทุกวันต้องตื่นแต่เช้าไปฝึกเป็นประจำ แล้วก็มีการแข่งขันแทบทุกอาทิตย์เลย กับโรงเรียนต่างๆ ทั้งในระดับใกล้ๆกับระดับรัฐก็มี อันนี้เป็นการแข่งขันการวิ่งระดับรัฐเลยทีเดียว ก็ ทำให้ พ่อแม่ ต้องตามมาดูด้วย เพราะว่า จะได้ลุ้นกัน มันมากทีเดียว ปกติแล้วผมเป็นคนที่ไม่ ชอบดูกีฬาเท่าไหร่ แต่พอมาดูลูกเล่นแล้วก็รู้สึกว่ามันจริงๆ พอดีช่วงที่มานี่ก็เป็นวันเกิดของลูกชาย เขาก็เลยชวนลูกพี่ลูกน้องเขามา เล่นแข่งรถกัน อันนี้เป็น สนามรถแข่งที่ สนุกมาก มันเป็นรถเล็กๆ เด็กๆวัยรุ่นก็จะนิยมมา เล่นกันที่นี่เยอะมาก เพราะว่ามันท้าทายมันสนุก แล้วก็ใกล้ๆกันก็จะมีสนามแข่งมอเตอร์ไซค์แบบวิบากยกล้อเหมือนกัน แต่ลูกชายคงไม่ได้สนใจตรงนั้นนัก เขาสนใจอันนี้มากกว่า รู้สึกว่ามันปลอดภัยกว่าด้วย อันนี้ก็เป็นกีฬา ที่ทำนานๆได้มาเล่นครั้งหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งที่เป็นของขวัญสำหรับตัวเขาเองในวันเกิดก็คือ การมาตีกอล์ฟ อันนี้เป็น สนามกอล์ฟอีกแบบหนึ่งที่ นิยมกันมากที่นี่คนจะแน่นตลอดเลย มันเป็นอาคารสูง3ชั้น แล้วก็มีล็อกเป็นล็อกเป็นล็อกไว้ให้คนมา เช่ามาเป็นกลุ่ม แล้วก็เช่าตีกอล์ฟกัน ก็สนุกสนานสวนเสเฮฮากัน โดยไม่ต้องไปตากแดดมาก อันนี้ก็ เป็น แนวใหม่ที่กำลังฮิตกันที่นี่ เหลืออีกไม่หลายวันก็จะถึงเวลากลับประเทศไทยแล้ว ก็พอดี มีมูลนิธิมาซ่า มาซ่าเป็นมูลนิธิที่ทำเรื่องการเก็บเมล็ดพันธุ์อยู่ที่โบลเดอร์โคโลราโด เขา ชวนคนไปลงแขก เกี่ยว ข้าวโอ๊ตข้าวบาร์ลี่ ไปเก็บเมล็ดพันธุ์กัน พวกเราก็เลยไปร่วม ลงแขกด้วย อันนี้ก็คือข้าวสาลี ที่นี่เขามีข้าวสาลีอยู่ 40 กว่าสายพันธุ์ แล้วก็มี ข้าวโอ๊ตอีกหลายพัน ทีเดียว ฉะนั้น เขาสะสมพันธุ์ที่นี่ไว้หลาย พันชนิดมาก มันจึงเป็นที่ที่ น่า มาเที่ยวมาก น่ามาช่วยเขาบ่อยขึ้นด้วย เราก็เลยคิดว่าปีหน้าก็คงจะมาช่วยเขาอีกครั้งหนึ่ง นี่ก็คือช่วงเวลาที่อยู่ในอเมริกาสำหรับปีนี้